ตามล่าหาฮังมิมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ คนบ้านนามื้อนี้มาหามิมเด้อมื้อนี้ ขออนุญาตมาหามิม เพราะว่าช่วงนี้มิมเริ่มออกแล้วครับ อันไทพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาป่าเพิ่นเห็นเป็นอ่อนโตนอยู่ป่าอยู่คาว่าซั่น ก็เลยมานำหาจักคราว จักสิพ้อบ่พ้อเด้นี่ <laughs> อ่อนโตนนี่สิอยู่สูงอยู่ดอกเนาะ
โอ้
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตหาแป๊บนึง
อ่อนโตน
โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
เอา คือตา
แม่นบ่
มิม อันนี้มิมน้อย
เอ้า มันก็อ่อนโตนคือกันเด้นี่
อันมิมน้อยนี่
ติ
เดี๋ยว
คนละฮังกันเนาะ
อันนี้ฮังหนึ่ง
ฮังหนึ่ง โอเค เดี๋ยว
ฮังนี่ผมหักออก หักเอาซื้อได้แล้ว
อันนี้ต้นแดง
ต้นแดง
มันว่าอยู่ยูคาเนาะ เดี๋ยวไปต่อพี่น้อง กำลังนำหากันอยู่ เป็นไงทางนั้น
นี่มาเบิ่งฮังนี่ครับ
ฮะ มีแต่ฮังติ
ฮะ นี่ฮังหนึ่งเนี่ย
ใหญ่บ่ครับ
ถือว่าใหญ่บ่ล่ะซ้ำนี่ ต้องมาเบิ่งก่อน
เดี๋ยว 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 ย่าง เพิ่นสิมาหยังล่ะเหรอ เขามาหาของป่าติ เพิ่นจังเห็นอ่อนโตน
เด้
ไส
เด้
อ๋อ ผมว่าฮังนี่แหละค่ะน่ะ นี่ต้น นี่หยังนี่ต้นแดง
อันนี้แม่น
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
เดี๋ยวอันนี้เบิ่งก่อนว่าฮังหยังนี่
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง
อันนี้ถือว่าใหญ่กว่าฮังเมื่อกี้อยู่
อันนี้มันฮังบน ใช่ครับ ฮังหยังนั่น
ใช่
อยู่ต้นสะเดานั่น เดี๋ยวสายตาบ่ค่อยนั่นปานใดวะเนี่ย
อันนั้นฮังมดแดง
บ่ ดำๆ เด้
แม่นครับ ฮังมดแดง
บ่ ฮังมดดำบ่
มดดำ เออ
แม่นบ่
แม่น มันบ่คือมีโตดอก มันเอาใบไปเฮ็ดฮังจัง
ฮังต่อก็แม่นเนาะ ฮังต่อวะ เดี๋ยว
บ่แม่นดอกมดดำ
แม่น ฮังต่อต้องสีขาวเนาะ
แม่น
เอาเบิ่งอีก เฮาจะบ่พ้ออีกติ มาแป๊บเดียวพ้อสองฮังเนาะ
เอา โอเค
แป๊บเดียวพ้อสองฮังกัน
ผมคิดว่าฮังนี่แหละที่น่าพูดถึง แต่ว่าหน้านี้มันน่าที่ทันได้เต็มแล้วเนาะ
เต็มแล้ว เต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วบ่
เต็มแล้วครับ เต็มเลย โอเค เต็มง่ามเลยครับ
เบิ่งอีกจักหน่อยก่อนบ่
ฮะ
เพื่อพ้ออีก
โอ้ เฮาหาอีก เฮาจะบ่พ้ออีกสิ
บ่แน่แล้ว
ฮะ
หาอีกจักหน่อยบ่ หรือว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
จัดก่อน
ส่องมันก่อนครับ
ส่องมันก่อนเนาะ
หาอีกก็จะพ้ออีกสิ
เส้นออด หามืออีกจักหน่อยหนึ่ง เพื่อพ้อเพิ่ม
มองลงไปอีกยังจะคืออีกเด้ ผมว่า
เตี้ย
ใกล้น้ำ เดี๋ยวจังไปหาครับ
นี่
เดี๋ยวผมเตรียมของกัน
ครับพี่น้อง นี่ชัด
นี่กับหนึ่งนี่มักอยู่ภูมิเส้นเนี่ย
อ๋อ เป็นป่าแบบเนี้ย อยู่นำภูมิ
แม่นครับ มักภูมิเส้น ภูมิแบบ แม่นหายแบบมีหนาม มีหนามนี่แฮงมักแฮง
ติ
มักว่าเนี่ย
มันฮู้ว่าคนเข้าไปหามันบ่ได้ติ
แม่นครับ เขาก็
มันก็เลยเลือกอยู่ในภูมิ
เขาก็ หาหม่องยังล่ะหม่องปลอดภัยของเขาล่ะครับ
บางนี้มันก็มีต้นไม้น้อย เป็นแต่มีบ่ทางนั้น
เดี๋ยวผมก็ หนานี่แหละครับหนามันหาง่ายเพราะว่าใบไม้มันร่วงแล้ว ใบไม้ร่วงแล้ววันนี้มัน
บางนี้ห้อยคนเที่ยวอยู่ได้นี่เขาเจ้ามาหาของป่า
ไปลุยเลยเฮา
ไปเอาก้อนละ
ครับ
จังไปเบื้องข้างล่าง
แล้วจะไปเบิ่งข้างล่างข้างล่างเนี่ยผมอยากไปเบิ่งอัน ดวงอันไม้ไผ่บ้าน ข้างๆเฮาเจอแจ็คพอตจากห้างนะ
ทางฝุ่นอาจสิมีก็นี่เนาะ
โอ้อยากไปเจอผึ้งหลวงจากห้างไหม
เอาโอเคครับ เดี๋ยวเอาห้างนี้ก่อนนะ
อันที่มันมาตอมไฟอยู่ในบ้านเฮานี่ยังหากันจิพอได้ว่ามัน
อันนั้นผึ้งหลวง
แต่อันนี้มิมครับ
แต่มันต้นน้อยๆก้องเอาสิ
ไปได้กว้างเอาแล้ว
เบิ่งแล้วมัน
เอ้า
มันน้อยโพด
เอาธูปผมอยู่ไสล่ะ
หา
ธูป
ถือมาแต่หึง
ถือมาอยู่เมื่อกี้ เฮียดักตัว
เฮียแล้วคั่นน่ะ น้ำหาบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ดอกใหญ่บ่
เป็นมัดเลยนะครับ
หืม
เป็นมัดเลย เอาอย่างวะ
เส้นออดลืมอาวุธครับ เห็นเนาะ เอาเน็บถุงกางเกงแล้วก็ หลุดเฮียนำทางนี่
จำเป็นครับ เอาคือโง่เร็วเสียวทีเดียว <laughs> โอ้หักเป็น
ไม่หัก เอาจริงไหม
นี่ก็ได้มั้งเนาะ
ได้บ่ยัง
เครือ
<laughs>
ใส่ตามที่หาได้
เคลียร์มาเคลียร์ใหม่แล้วอยู่ดีแล้ว เหนียวคักอยู่
เหรียญของครับมีแต่คำว่า safety
อยู่กับไฟเนาะ
ต้อง
ข้างล่างก็เป็นหญ้าแห้งบัดนี้ไว้ลองเบิ่งซะแล้ว เอาพี่น้อง ธูปพร้อม <laughs> ต้องใช้เวลาอูดโดนจักหน่อยครับ อูดครับอูด
เห็นปะแต่คนน่ะเขาก็จะ นี่
เริ่มกระจายตัวกันแล้ว
ถ้าเอากองลงมาเลยมันเขาอย่างมันจะแตกห้างไหม มันแตกปุ๊บมันก็จะ เดี๋ยวงานเขาห้อง
เฮาก็สิอยู่บ่ได้อีกเนาะ <coughs> น้องไงเอามันออกก่อนจักหน่อย
บ่ครับให้เขาหดตัวครับ
หดตัวคือหยัง
เนี่ยเขาก็จะเกาะกันอยู่ในรังนี่ครับ
อ๋อ
เนี่ยเขามาทำตัวหดตัว
หมายถึงว่าบ่
บ่แตก
บ่แตก
บ่แตกครับ
บ่แตกบ่บึ้ม
บ่
โอกาสที่จะ
แต่ว่าถ้าเป็นเพิงเนี่ย เป็นผึ้งเนี่ย ผึ้งหลวงเนี่ย โดนควันเนี่ยคือแตกบึ้มออกเลย ครับ จะคนละอย่างกัน
อันนั้นสู้เล่นบ่ครับ
โดนควันนี่คือแตกเลย
แตกเลย
คนละอย่างกัน แต่อันนี้โดนควันนี่คือหดเข้าหดเข้าเห็นปะ นี่
เออ แม่นๆ เกาะกลุ่มกัน
แม่นครับ เกาะกลุ่มกัน
ก็เอาธูป มันแล่นจากข้างล่างขึ้นไปข้างเทิงเนาะ ตรงหัวน้ำเนาะ ไปเกาะหัวน้ำไว้ อะ แล้วสิกลิ่นธูปมันสิอยู่ มันสิได้กลิ่นกับอันนั้นบ่ คือหน่อยหนึ่ง
บ่ครับ บ่มีกลิ่นนี่แหละ
กลิ่นธูปสิ สมมุติเฮาเอาแม่มันออกแล้ว
บ่ครับ บ่มีครับ
ตกค้างบ่
บ่ครับ
ลมเปลี่ยนทิศ นี่พี่น้องครับ เซียนออดเพิ่นกำลังเอามิมอยู่เด้อครับนี่ สูงเติบอยู่ นี่ ประมาณนี้ครับ
โอ้ย หัวน้ำสวยครับ
สวยปะ
สวย
อ๋อ นี่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บ่ได้สูงมากนัก ประมาณสัก 3 เมตร 4 เมตร
หัวน้ำสวย พร้อมแล้วครับบัดนี้
มันเกาะกลุ่มกันแล้วเนาะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วจ้า นี่ก็ดึงออกเลยจ้า
ดับติบัดนี้
บ่ครับ อ่ะ ถือไว้บัดนี้
หาได้ไล่มันอีกหน่อยติ
ครับ บ่มั่นใจหมวกอีหมวกลงเด้อ
นี่ คือวางสันเนาะบัดนี้แต่ว่ามันบ่หายว่าแม่นติเบิ่งแล้ว
โอ้จากเด้อครับ จะบ่ได้ซอยผมมาเนาะ
ฮะ แบบใด มันต้นน้อยกองอย่างเดียวครับ
กว้างแล้ว ถึงบ่
ต้นเหนียวอยู่ต้นนี้เหนียวโอ้ระวังระวังมันแตกระวังมันแตกเอียงไปทางพุ่นนิดนึง
ทางไหนผมบ่เห็น
พุ่นเอียงไปทางหลัง
ทางหลังนี่บ่
แม่นทางหลัง ถ้าวันมาทางหน้าเดี๋ยวผมไปเอาต้องเอาอันนี้ออกให้ ต้องเอาต้นไม้ออก ไปติดป่ายคือเก่าครับ
แม่
เอ้ยน้ำเดือแมว
จังบ่ครับบัดเดี๋ยว
เป็นหยัง ป้าน้ำเลยแมวได้นั่น มีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวได้เด้อผมกำลังมองอยู่ ผมกำลังมองว่า โอ้ยลงบุงหนามเลยแมวเต็มๆเลยตัวนั้น เต็มเลยครับ
โอ้ยบ่มี GPS ลงจอดเลยตัวนี้
<laughs> เดี๋ยว ขันวันมาทางหน้า ไปทางหลังทางหลังคือ
มาเลยมาเลยมาดังหลังเลย
ข้างหลังคือ เดี๋ยวผมจะกล้องไม่ให้แต่ว่าออดไปทาง อันนี้เอาไว้ใส่นี่
ถั่วป่ะ
แมน
ถั่วถือไว้เดี๋ยวจะไปร่นห้างมันอยู่ กันบ่ให้ห้างมันแตก
เอาเอา
อ๋อ ได้ปะ
ได้แล้วไป เปลี่ยน โอ้มันหนักอยู่ตัวนี้
เว้ยหนักแล้ว
ไม่ ต้นไม้มันทันได้อันนั้น ออดดึงเอาดึงเอาดึงเอา โอเคเบาลงแล้ว
โอ้ห้างสวยครับ
สวยปะ
สวยมาก เดี๋ยวทหารจะตัดกัน
ผมได้เบิ่งแต่ทางข้าง
เดี๋ยว
บ่หุ่มมาทางผมตัว
บ่
เสดินนี้เลยเดี๋ยวนี้
บ่
กันปล่อยมือนี่ออดนี่ <laughs> ฟงเลยเลยครับ
เดี๋ยวพลาดนะ
ตัดก่อนตัดก่อน ระวังมันดีด ระวังมันดีด จับสองมือ ครับ
สวยมากสวยมาก
สวยจริงๆ เอาพี่น้อง
ถ้าใส่มีดเนี่ย
น้ำแตก
แตกครับ
อันนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะพี่น้องเด้อ
แต่กรรไกรตัดกิ่งก็บ่ค่อยเข้าดอก
บ่ค่อยเข้ามันเป็นกรรไกรเก่า อะไรอย่างน้อยๆกับเข้าอยู่น้อยนึง อ่ะคือแล้วคือแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาปล่อยเลยจับข้างล่างแล้วก็ตัดเอา หักก็ได้ตัวนี้ว่า
หักบ่ได้หักบ่ได้
บ่ได้โอ้โห ไม้แดงพี่น้อง บอกเลยไม้แดงบ่ต้องรอถึง เหนียวแกน แกนเนี่ยแทนแน่นอนแต่เหนียวนี่อาจจะบ่ได้เอาปล่อยเลยก็ได้
พอเด้อ
ว่าแต่มันหักตรงนั้นได้ ระวังทูบ โอ้ย ผมบ่พร้อมเด้อผมบ่ได้ใส่หน้ากากคือออดเด้ โอเคปล่อยเลยวะ
เดี๋ยวค่อยเครือ
เดี๋ยว
เอาลุยเลยครับ
ปล่อยปะ โอเค
สวย
สวยมากๆ โอ้พี่น้องปาด งาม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 
กันไก่ สุดยอด
กันไก่เพราะเขามันเป็นไก่เก่ามันต้องอันของออดสีสมอ่ะเขา แต่ว่าหามาเห็นอัน เน็บกระเป๋าหลัง โอ้มันที่ของหน้าของหลังใช่เนาะ
โอ้ ไปฮะ
ไปข้างหน้า ไปออกข้างนอกก่อนก็ได้
ไปข้างนอกครับนะ เคลียร์ข้างนอก
แต่แม่มันถ้าได้เหมือนเดิม
ฮะ
ไหนอ่ะ
โอ้แมวมันออกดอกครับทางพวกเขี้ยว เดี๋ยวครับจับจาก
มันติดอยู่ด้านห้างมันนั่นสิ
นี่ครับ
มันคือบ่หนี
เดี๋ยวเขาเอิ้นว่ามันหวนตัวครับ
เอาออกได้ป่ะนี่
เอาออก
รถเอา ไปขอถอยออกมาจากมัน <laughs> ลดความเสี่ยงพี่น้อง เฮากะซูมออกก็ได้เนาะบ่ต้องเข้าไปใกล้ๆเพิ่นดอก ไอ้ ห้างสวย
สวยครับช่วงนี้คือหัวน้ำเต็มดีเลยแหละครับ
หัวน้ำแน่นบ่
แน่นเลยเหรอครับ
แน่นเลยตัวนั้น สวดหมุกกูกเลย ไอ้เนี่ยก็ลูกมัน กะไอ้หลาย บ่ให้ดอกเนาะ
บ่ครับบ่
จะได้เข้ามาใกล้ๆนะความหมาย
ถ้าเขาดูนี่ มันจะปล่อยกลิ่นฮอร์โมนแบบอันเป็นกลิ่นคิ้วๆไหมครับ
อ๋อเขาได้กินเลยติ
ว่าคิ้วสวมเลยเหรอครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าดุนี่ได้กินออกมาเลยเนาะ
แม่นครับ
นั่นคือเพิงให้เพิ่น
มีมให้ครับ
มันถ้าว่ามีให้
กินออกสมๆคิ้วๆอย่างนั้นครับ
สวยสวยสวย ง่ายเติบอยู่เลยเนาะนี่เนาะ
ถือว่าอยู่ระดับหนึ่งครับ
ระดับกลางๆเลยเดี๋ยวนี้พอเห็นเขาขายนำตลาดมันน้อยๆนึงไหมอันนี้ถือว่าใหญ่เลยครับนี่ ระดับกลางไปหาใหญ่ งั้นอยู่พี่น้อง โอ้ เอามีมน้ำกันพี่น้องเอามีมเดือน3วันนี้โอ้ส่วนที่ฮอดเดือน5วันนี้สิบ่พออีกหลายห้างอยู่ติ
โอ้หลายครับส่วนนี้ช่วงเขาขยายพันธุ์ครับ
ห้างหนึ่งมันใช้เวลาสั่งโดนไป
บ่โดนนะครับบ่โดน
พอเดือนบ่
ประมาณนี้แหละ
มาจับปุ๊บนี่ก็สิยุ่มยำยุ่มยำข้าวเดียวเนาะ
ข้าวเดียวครับ
อ้าวกองอยู่ข้างล่างคือบ่ไปใส่
เมาครับ
<laughs> มีมันนี่แบกเลยบ่ไปใส่เลย นอนกล่องกันอยู่ข้างล่างพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่าเมา
โอเคบ่มีถูกเพชรบ่ได้เนาะ
ก็ใส่อย่างอื่นครับ ใส่หญ้าใส่หยังนี่แหละครับ
ว่าจะ เป็นควันเนาะ
นะครับ
ว่าจะเกิดควันแต่ยากอะ บ่ได้ดอกป่านี่อันตราย
อันนี้นะมันอันตรายสู
ไปเอาใส่วัสดุธรรมชาติอันตรายเกินไปพี่น้องเด้อ มีแต่ใบไม้แห้งนี่ เอาคือแล้ววันนี้พี่น้องคือแล้ว
อันนี้ก็ใส่ธูปเนี่ยครับง่ายสุดแล้วครับ
โอ้ย เบิ่งจังไดก็งาม นาที เฮาย่างเบิ่งอีกรอบมันเนาะ
ฮะ
เพื่อพ่ออีก
เดี๋ยวลงไปข้างล่างวันนี้ฮะ
ไป
ลงไปหาหม่องแหล่งน้ำครับ
หาไปกองกันอยู่พุ่นเนาะ
นะครับ อ่ะได้ละ
โอเค
ไปห้างต่อไปครับวันนี้ฮะ
เดินทางครับพี่น้องครับแล้วเขาเบิ่งใกล้ๆนะ
อันนี้ครับ นี่ครับ
โอ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับอันนี้ว่างั้น